คลิปนี้เราจะคุยกันเรื่อง Furiosa มหากาพย์ Mad Max นะครับ สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่พรหมนาซีนีเพล็กซ์หนึ่งในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และต้องขอขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ด้วยนอกจากขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์แล้วขอขอบคุณค่าย Warner Brothers ประเทศไทย ซึ่งชวนพี่โอไปชมรอบสื่อ แล้วก็ยังมอบของรางวัลที่จะมาแจกแฟนคลับของช่องนี้ด้วยนะครับ ไปดู Furiosa กันก่อนภายในวัน ห้า วันนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ที่หนังเข้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จนถึงวันอาทิตย์แล้ววันจันทร์เรามาร่วมสนุกกันในช่องโอเคนิติเทพ งานนี้สำหรับผู้ที่ เป็นแฟนคลับเป็นคนดูผู้ชมของเราเก่าแก่เนี่ยจะมีสิทธิ์มากกว่าผู้ชมใหม่นะครับ เพราะว่าพี่โอจะเพิ่มคะแนน Engage ให้อีกคนละประมาณ หนึ่งถึงสอง คะแนนแล้วแต่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าขนาดไหน เนื่องจากว่าสมาชิกเก่าบ่นกันว่าเวลามีการแจกรางวัลกิจกรรมทีไรก็ไม่ค่อยได้นะครับ สมาชิกใหม่มาปุ๊บแล้วก็ได้ของรางวัลแล้วก็ไปปั๊บตลอด เรามาดูของที่ Furiosa แจกก่อนนะครับ คลิปนี้พี่โอคุยรีวิวเหมือนกันแหละ แต่ว่าจะไม่ได้ spoil อะไรมาก เพราะที่จริงเรื่องนี้มันไม่จำเป็นต้อง spoil อะไรหรอกในตัวอย่างเราเห็นหมดแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ Furiosa เป็นภาคย้อนต้นของเอ่อ Fury Road เมื่อปี สองพันสิบห้า หรือ เก้า ปีที่แล้ว ผลงานกำกับของจอร์จมิลเลอร์ จอร์จมิลเลอร์นี่กำกับ Mad Max มาทั้งหมด ห้า ภาคแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็มี Mad Max ภาค สอง ปี แปดหนึ่ง Mad Max Thunderdome ซึ่งเป็นเพลงที่พี่โอชอบมาก We Don't Need Another Hero Tina Turner เนี่ย ก็ปี สอง เท่าไหร่ เดี๋ยวจะลืมแล้ว หนึ่งเก้าแปดห้า หลังจากนั้น สามสิบ ปีก็คือปี สองพันสิบห้า ถึงจะเป็น Fury Road ผู้กำกับคนเดียวกันหมด ห้า เรื่อง และตอนนี้อายุ เจ็ดสิบเก้า แล้ว ถ้ามีชีวิตอยู่แล้วยังกำกับ Mad Max ต่ออีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น หก เรื่องเท่ากับ ปีเตอร์แจ็กสันกำกับ Lord of the Ring แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นผู้กำกับที่ กำกับหนัง เรื่องเดียวกันในชุดในจักรวาลเดียวกัน มากที่สุดก็คือเป็นรองแค่ปีเตอร์แจ็กสันเท่านั้น ถ้าพี่โอนึกจำนึกชื่อใครไม่ออกก็กรุณาบอกกันได้นะครับ เพราะว่าพี่โอก็ไม่ได้ดูหนังทุกเรื่องในโลกนี้นะครับสำหรับเสื้อกับหมวกนี้เดี๋ยววันจันทร์เราจะมาเจอกันพี่โอขออนุญาตถอดก่อนก็แล้วกันอ่ะไม่เป็นไรสิบนาทีนะครับ ขออนุญาตใส่ขอยืมใส่แป๊บเดียว Furiosa ภาคนี้ก็มีคะแนนไม่น้อยกว่าภาคก่อนๆทุกภาคที่เขากำกับมาได้คะแนนทั้งกำกับทั้งเขียน เรื่องแล้วก็ produce เองด้วยนะครับ ก็ได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด มาตลอดสำหรับภาคนี้ ล่าสุดที่พี่โอดูใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยประชาชนให้เฉลี่ย แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ นักวิจารณ์ให้เฉลี่ย แปดสิบ เต็มร้อย ส่วนในเว็บมะเขือก็สูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนักวิจารณ์ แต่ในส่วนของประชาชนเนื่องจากว่าหนังที่อเมริกาเขาเข้าช้ากว่าเรา หนึ่ง วันนะครับเขาเข้าวันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ ของเราวันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันวิสาขบูชาวันสำคัญทางศาสนาวันหยุดนักขัตฤกษ์หนังก็เลยเข้าตั้งแต่วันพุธเข้าถือว่าเข้าก่อนชาวโลก หนึ่งถึงสอง วันเลยทีเดียวครับและ ไม่รู้ว่าจะทำเงินเท่าไหร่แหละเพราะว่าภาคนี้ ทำรายได้เอ่อทำทุนสร้างสูงกว่าทุกภาคที่ผ่านมาคือสร้างสูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านเหรียญสหรัฐโดยประมาณในขณะที่ภาคที่แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบล้านทำเงินไปสามร้อยแปดสิบล้าน Fury Road นะครับก่อนหน้านั้นก็หนึ่งร้อยสามสิบล้านทำเท่าไหร่ละ Thunderdome พี่โอจำไม่ค่อยได้แต่จำที่จำได้แม่นยำเลยก็คือภาคแรกลงทุนแค่ สามแสน แต่ทำรายได้ประมาณเกือบสิบล้านนะครับรายได้เป็นสิบ สิบเท่าแล้วภาคที่สองลงขยับขึ้นมาเป็นสามล้านรายได้ก็ขยับขึ้นไปเป็นหลักหลายสิบล้านสามสิบล้านประมาณนั้นก็คือมีพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับและพี่โอคิดว่าถ้ายังสนุกคนยังชื่นชอบกันขนาดนี้หนังน่าจะไม่จบชุดง่ายๆถึงแม้ว่าภาคนี้จะเป็นภาคแยกของ Furiosa ตอนต้นแล้วโตไปกลายเป็น Charlize Theron นะครับ หลังจากที่ดูรอบสื่อมวลชนของเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้พี่โอดูรอบสื่อที่ M Quartier นะครับ ก็ให้คอมเมนต์ไปทาง Warner ค่าย Warner เขาขอว่าเอ่อหลังจากที่ดู Furiosa แล้วมีมีรีวิวอย่างไรสั้นๆ พี่โอก็ตอบกลับไปว่าหนังเรื่องนี้สนุกอลังการแล้วเขาให้ดูแบบ IMAX ด้วยครับ เต็มตาตื่นตาตื่นใจมาก พี่โอก็รู้สึกถึงพลังเสียง คือหนังจอร์จมิลเลอร์เนี่ยก็เป็นหนังที่ใช้ทดสอบระบบเสียงระบบภาพของ IMAX ได้เป็นอย่างดีนะครับ ดินแดนทะเลทรายเนี่ยมันเวิ้งว้าง แต่ว่ามันมีลูกเล่นน่ะมีภูเขา มีดินแดนอุดมสมบูรณ์ มีอะไรๆที่น่าสนใจไม่ไม่แพ้ภาพยนตร์เรื่องดูน ซึ่งก็เป็นของค่าย Warner เช่นกันนะครับ ค่าย Warner รู้สึกจะชอบสร้าง อลังการงานสร้างเกี่ยวกับทะเลทราย แล้วก็ฉาย IMAX นี่มันดูแบบว่า เวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตา มันมันให้ความรู้สึกทั้งเศร้าทั้งน่าตื่นเต้นน่าค้นหา แล้วก็ มันมีความฮึกโหมกับความ สลดหดหู่ในเวลาเดียวกัน หนังทุกเรื่องของจอร์จมิลเลอร์มักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พี่โอเคยชื่นชอบหนัง อันนี้เราไปพูดถึงเรื่องอื่นกันบ้าง หนังของจอร์จมิลเลอร์หลายเรื่องที่อยู่นอกจักรวาลนี้ เรื่องล่าสุดของเขาคือ Thousand Three Thousand Years of Longing ก็ เป็นเรื่องแฟนตาซีเกี่ยวกับยักษ์ในตะเกียงวิเศษ อันนั้นอันนั้นพี่โอยังเฉยๆ พี่โอชอบมากกับหนังชีวิตเรื่อง Lorenzo Oil เป็นหนังครอบครัวที่พ่อแม่รักลูกที่ป่วยเป็นโรค อันนี้พี่โอชอบสุดๆของจอร์จมิลเลอร์นะครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็นเรื่อง Babe Pig in the City คนทั่วไปชอบ Babe ต้นฉบับ แต่เขาก็เป็นโปรดิวเซอร์ภาคแรกไม่ได้กำกับ ภาคที่สองมากำกับพี่โอชอบมากที่ เอาน้องหมูตะลุยเมือง แล้วนอกจากนั้นก็มีหนังที่ชอบเป็น <laughs> Happy Feet ที่พระเอกเอลิจาวูดเป็นเพนกวินนะครับนั่นเป็นแอนิเมชันอ่ะพูดถึงเรื่องจอร์จมิลเลอร์ละ ก็คือ ถ้าเป็นจอร์จมิลเลอร์เนี่ยพี่โอชอบเรื่องอื่นมากกว่าแต่ในบรรดา Mad Max ห้าภาคพี่โอชอบภาคนี้ที่สุดนี่คือที่สุดมัน มันดูรู้เรื่องที่สุดมันดูตื่นเต้นที่สุดสนุกที่สุดตลกขบขันที่สุดคือมีความกลมกล่อมลงตัวที่สุดในขณะที่ภาคก่อนๆเนี่ยมันโหดร้ายเกินไปมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเกินไปสำหรับพี่โอนะครับพี่โอแบบว่าทนดู Mad Max ไม่ค่อยได้เพราะพี่โอเป็นคนจิตใจอ่อนโยน <laughs> แต่สำหรับภาคนี้เนี่ยดูได้สนุกตั้งแต่ต้นจนจบถึงแม้ว่าจะมีความโหดบ้างแต่ความโหดนั้นก็ มันมันยังมีแหละมีฉากที่พี่โอทนดูไม่ได้อยู่เหมือนกันนะครับอย่างฉากทำร้ายตัวละครบางตัวที่เรารักมากๆอันนั้นก็ถึงขั้นแบบไม่ค่อยอยากดูแต่ว่าภาพภาพก็ตัดไปก่อนที่จะเห็นภาพอะไรที่มันโหดร้ายจนเกินไปก็ ในส่วนในส่วนของภาพพี่โอเห็นว่ามันก็เหมาะสมดีถึงแม้ยังมีความโหดอยู่อย่างที่โหดในแบบที่พี่โอไม่ชอบอยู่นะครับในส่วนของตัวละครเนี่ยสองตัวนี้ ถ้าถ้าพูดกันเฉพาะสองคนนี้พี่โอเห็นว่ายัง ถ้าเป็นฟูริโอซ่าเนี่ยน้องอัญญาซึ่งพี่โอรักน้องอัญญามากๆจากหลายๆเรื่องนะครับเรื่อง เรื่องล่าสุดก็ The Menu แล้วก็ Midnight in Soho ข่าวเขาบอกว่าจอร์จมิลเลอร์ไปเจอ อัญญาเทเลอร์จอยเนี่ยจากเรื่อง Midnight in Soho แล้วก็ชอบก็เลยมาให้แสดงเรื่องนี้แทนชาลิสเตอรอนซึ่งตอนแรกเนี่ยว่าจะเอาระบบไอ้ de-aging คือลดอายุนักแสดงก็อายุมากเท่าเดิมแต่ว่าไปเพิ่มเทคนิคอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาบอกว่าดูไม่คือดูดูไม่เหมาะก็เลยเปลี่ยนตัวมาเป็นอัญญาแทนก็ไม่เห็นเป็นไรเพราะว่ายังเปลี่ยนตัวจากเมลกิฟสันมาเป็นทอมฮาร์ดี้ได้เลยนะครับโดยที่คนดูไม่รู้สึกเรื่องนี้คนดูทั่วไปก็ไม่รู้สึกแต่สำหรับพี่โอพี่โอรู้สึกว่าเวลาเทียบกันแล้วเนี่ยพี่โอว่าอัญญาเทเลอร์จอยเขาบอบบางดูสวยสง่าดูเป็นลูกคุณหนูดูผู้ดีดู ดูอ่อนโยนความแกร่งของอัญญาดูจะน้อยกว่าชาลิสเทอรอนแล้วก็ inner ข้างในมันเหมือน คือมันต้องเค้นพลังออกมามากอะแต่สำหรับชาลิสเทอรอนเนี่ยแค่ยืนเฉยๆก็มีพลังแล้วแค่ทำหน้านิ่งๆก็มีพลังแล้วแต่เรื่องนี้เธอต้องเค้นมากๆถึงจะเทียบเท่าชาลิสเทอรอนได้นะครับคือเอาเป็นว่าบารมีรัศมียังไม่ถึงแต่ความสวยอะชนะ <laughs> ว่าอย่างนั้นพี่โอชชอบอัญญาแล้วไม่ใช่ไม่ชอบนะแต่ว่าก็เห็นว่าคือแต้ม บารมีรัศมีเธอยังต้องสั่งสมอีกมากนะครับก็หวังว่าน่าจะมีฟูริโอซ่าภาคต่อๆไปในยุคที่ชาลิสเทอรอนเล่นไม่ได้แล้วก็เอาอัญญามาเล่นแทนอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับส่วนคริสเฮมสเวิร์ธเนี่ยพี่โอเห็นสำหรับความคิดคิดเห็นคนเดียวนะครับเป็นข้อบกพร่องของหนังเพราะว่าบทเขาดูตลกเกินไปดูไม่โหดร้ายดูไม่น่าเชื่อถือดูไม่น่าเกรงขามไม่น่าจะเป็นผู้นำที่ยาวนานเป็นสิบสิบปี ที่คนอื่นจะให้การยอมรับได้นะครับก็ ไม่น่าใช้คริสมันเหมือนมันเหมือนเพนกวินแดนนี่เดวิโตเหมือน เหมือนอะไรอ่ะเหมือน เหมือนพวกเหมือนพวกหนังตลกอ่ะคือ <laughs> ไม่ไม่เหมาะดูไม่ร้ายครับดูไม่ร้ายทั้งทั้งที่ในเรื่องมันมันร้ายดูแล้วดูไม่น่าเกรงขามไม่น่ากลัวไม่น่าจะมีอายุยืนยั้งยืนยงได้จนถึงท้ายเรื่องไว้งั้นส่วนพระเอกในเรื่องอันนี้ไม่บอกเรื่องคนอื่นไม่บอกเพราะว่าจริงๆแล้วหนังก็ spoil ไปหมดแล้วในตัวอย่างว่า Furiosa ไปเด็ดแอปเปิลแล้วก็ถูกจับ ถูกจับแล้วแม่มาช่วยแล้วแม่ก็ให้สัญญาว่าเอ่อต้องลูกต้องกลับบ้านให้ได้นะอะไรเนี้ยแล้วเธอก็ทำตามสัญญานั้นมีคำบรรยายมีทุกอย่างอยู่ในตัวอย่างแล้วก็ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากตัวอย่างไม่มีเรื่องราวลึกลับหักมุมเพียงแต่ว่าสิ่งที่คนชอบก็คือการนำเสนอของเรื่องที่ให้ความตื่นเต้นสนุกสนานตลอดทั้งเรื่องนะครับไม่มีหักอะไรมากแต่ทุกสิ่งที่จะหักในมุมในเรื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคาดเดาได้อยู่แล้วครับอ่ะอันนี้เป็น ส่วนของที่โรงภาพยนตร์แจกนะครับทุกที่นั่งสำหรับคนที่ดูในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ อันนี้ก็เช่นกันนะครับโปสเตอร์โปสการ์ดขนาดนี้ส่วนโปสเตอร์เนี่ยก็ ในรอบปกติหนึ่ง หนึ่งท่าน อ๋อสองที่นั่งจะได้ หนึ่งใบนะครับนี่ ใบเบลเลอร์เลย เป็นรูปนี้ครับ ก็ชม Furiosa ได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์แล้วก็ถ้าใช้ M-Pass มีส่วนต่าง ยี่สิบ บาทนะครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณทั้ง Major Cineplex และ Warner Brothers ประเทศไทยขอบคุณครับ สวัสดีครับ มีเกาะอกด้วย